ข้ามีพระเจ้า พึ่งพาพระองค์ พระหัตถ์มั่นคง ป้องกัน ข้าไว้ ข้าไม่สงสัย แต่เชื่อวางใจ มั่นใจเสมอทรงนำตลอดไป เพราะมีพระเจ้าผู้ช่วยรักษา พระองค์เมตตา ช่วยข้า เสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์
ให้เราพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันเวลานี้
ข้ามีพระเจ้า พึ่งพาพระองค์ พระหัตถ์มั่นคงป้องกันข้าไว้ ข้าไม่สงสัย แต่เชื่อวางใจ มั่นใจเสมอ ทรงนำตลอดไป เพราะมีพระเจ้าผู้ช่วยรักษา พระองค์เมตตา ช่วยข้าเสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีกำลัง ข้ามีพลังเรี่ยวแรงในพระองค์
พี่น้องเวลานี้เรา เราพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันนะครับถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เราเข้ามาเฮ้ยเรารู้สึกว่าความเชื่อของเรา เรากำลังสั่นคลอนความเชื่อเพราะว่าวิกฤตปัญหาหลายอย่างที่มันรุมล้อมเข้ามาเป็นพายุที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา พี่น้องวันนี้เราต้องการกำลังจากพระเจ้า เราต้องการการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าด้วยกันถ้าในบ้างที่วันนี้ที่คุณรู้สึกว่าเข้ามา อยากจะเลิกเชื่อพระเจ้าแล้วอยากจะเลิกรับใช้แล้ว ท้อ แล้วเจอมรสุมแล้วอย่างถาโถมเข้ามาในชีวิต อยากจะเลิกทำงานนะอยากจะเลิกออกจากงานแล้วพี่น้องวันนี้ โดยพระคำของพระเจ้า พระเจ้าอยากจะให้ท่านมีกำลังขึ้นและสู้ต่อไป อย่ายอมแพ้พระเจ้าอยู่กับเราใครบ้างพี่น้องครับที่ต้องการอธิษฐานเผื่อ อยากให้มีความเชื่อที่เข้มแข็งขึ้นและสูงขึ้นอยากให้พระเจ้าทรงทะลุทะลวงทุกปัญหา ต้องการกำลังที่มาจากพระองค์อีกครั้งหนึ่งพี่น้องเชิญออกมาข้างหน้าพี่น้องครับเราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้อง เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องด้วยความเชื่อในนามของพระเยซูด้วยกัน พระเจ้าอยากจะช่วยเราพี่น้องครับ ขอให้เราทั้งหลายรับการสัมผัสจากพระองค์และการเติมเต็มจาก พระเจ้าร่วมกันในเวลานี้พระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราพี่น้อง ใช้เวลาด้วยกันพี่น้องครับจดจ่อพระเจ้าด้วยกัน ใครต้องการที่จะกำลังจากพระเจ้าพี่น้องเชิญออกมาพี่น้องครับเชิญออกมา
พึ่งพาพระ
ต้องการพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันโดยกำลังของเราอ่อนแอเหลือเกิน
หัตถ์มัน
โดยความเชื่อของเราถดถอยเหลือเกินแต่วันนี้เราขอพึ่งฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พึ่งกำลังที่มาจากพระองค์ พึ่งสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือในทุกปัญหาของเราวิกฤตของเรา
มั่นใจเสมอ ทรงนำตลอดไป เพราะมีพระเจ้าผู้ช่วยประสาน พระองค์เมตตา ช่วยข้าเสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีกำลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ ข้ามีพระเจ้า พึ่งพาพระองค์ พระหัตถ์มั่นคงป้องกันข้าไว้ ข้าไม่สงสัย แต่เชื่อวางใจ มั่นใจเสมอทรงนำตลอดไป เพราะมีพระเจ้า ผู้ช่วยประสาน พระองค์เมตตา ช่วยข้า เสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ เพราะมีพระเจ้า ผู้ช่วยประสา พระองค์เมตตาช่วยข้าเสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ ข้ามีพระเจ้า พึ่งพาพระองค์ พระหัตถ์มั่นคงป้องกัน ข้าไว้ ข้าไม่สงสัย แต่เชื่อวางใจ มั่นใจเสมอทรงนำตลอดไป เพราะมีพระเจ้าผู้ช่วยประสาน พระองค์เมตตา ช่วยข้า เสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ เพราะมีพระเจ้าผู้ช่วยประสาน พระองค์เมตตา ช่วยข้าเสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ เพราะมีพระเจ้าผู้ช่วยประสาน พระองค์เมตตา ช่วยข้าเสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ เพราะมีพระเจ้า ผู้ช่วยประสาน พระองค์เมตตา ช่วยข้า เสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ เพราะมีพระเจ้า ผู้ช่วยประสาน พระเมตตา ช่วยข้า เสมอ ข้ามีความหวัง ข้ามีพลัง ข้ามีกำลังเรี่ยวแรงในพระองค์ เพราะมีพระเจ้าผู้ช่วย
พี่น้องท่านใดบ้างที่วันนี้ที่เราเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะพี่น้องที่คุณยังไม่เคยได้เปิดใจกับพระเยซูพี่น้อง พระเจ้านี้รักเราทั้งหลายทุกคนบนโลกนี้พระเจ้าไม่อยากให้สักคนหนึ่งต้องพินาศจากความบาปบนโลกนี้ พระเยซูคริสต์รักเราและพระองค์ทรงสำแดงความรัก อย่างชัดเจน โดยการที่พระองค์ทรงยอมทนทุกข์และพระองค์ทรงยอมตายที่กางเขน เพราะค่าจ้างความบาปคือความตายเราทำบาปเราต้องรับผลจากสิ่งที่เราทำแต่พระเจ้ารักเราอย่างมากมายพระองค์ไม่อยากให้ต้องรับผลจากความบาป พระองค์มาจ่ายหนี้แทนเราคือที่กางเขนหนี้แห่งความบาปพระองค์ทรงตายที่กางเขนเพื่อเราทั้งหลายชีวิตแลกด้วยชีวิต และวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นจากความตาย และยังทรงพระชนอยู่ในเวลานี้พระเยซูสัญญาไว้ คนที่แบกภาระเหน็ดเหนื่อย จงมาหาพระเยซู พระเจ้าจะทรงให้คนนั้นหายเหนื่อยและเป็นสุข พระองค์สัญญาไว้อย่างมากมายคนที่ ต้อนรับพระองค์คนที่ยอมรับในนามของพระเยซูคนที่รับด้วยปากและเชื่อด้วยใจว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่รักเราสิ้นพระชนที่เราที่กางเขน และฟื้นคืนพระชนเพื่อเรา พระเจ้าจะทรงเข้ามาอยู่ในชีวิตของคนนั้นพระองค์จะทรงให้คนนั้นเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์จะทรงจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา สร้างเขานำเขา ให้เขามีชีวิตใหม่ร่วมกับพระองค์ พี่น้องท่านใดบ้างที่อยากจะเชื่อในพระเยซูใครบ้างที่อยากจะต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้า ให้พระองค์ทรง สร้างชีวิตใหม่ ให้พระองค์ทรงนำชีวิตของเราใครต้องการเป็นลูกของพระเจ้าให้คนนั้นเอามือขวาแตะที่หัวใจตัวเอง ให้เอามือขวาแตะที่หัวใจตัวเอง เป็นสัญลักษณ์ว่าเรายอมรับว่าเราต้องการพระเจ้าเราต้องการพระเยซูคริสต์ เราต้องการชีวิตใหม่เราอยากจะเป็นลูกของพระองค์คนที่เอามือขวาแตะที่หัวใจตัวเองกล่าวออกมาจากใจตามผมในเวลานี้ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้า ที่รักลูก รักคนบาปอย่างลูก พระองค์สิ้นพระชน ตายที่กางเขน ตายไถ่บาปเพื่อลูก และวันที่สาม พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย และยังทรงพระชนอยู่ในเวลานี้
ทรงพระชนม์ในเวลานี้
ลูกขอต้อนรับพระองค์ เข้ามาในชีวิตของลูก เป็นพระเจ้าของลูก ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงลูก
ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงลูก
อภัยในความผิดบาปให้กับลูก
อภัยในความผิดบาป
สร้างลูก นำชีวิตของลูก อวยพรลูกด้วย ลูกขอติดตามพระองค์ ไม่หันกลับไปในชีวิตเก่าอีก ลูกอธิษฐาน ต้อนรับพระองค์ ด้วยความเชื่อ ในพระนาม พระเยซูคริสต์ เอเมน